ผู้สูงอายุได้เฮ รัฐแจกเงินเพิ่มอีกคนละหกร้อยบาท โอนให้รวดเดียว สามารถกดเงินสดใช้ได้ รับเงินวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กรมกิจการผู้สูงอายุแจ้งข่าวดีแก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและมีบัตรคนจน โดยทางกรมกิจการผู้สูงอายุ พร้อมที่จะจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่ก่อนแล้ว ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ให้จำนวน หก เดือน คือตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินสงเคราะห์เข้าบัญชี ผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก โดยโอนให้รวดเดียวจำนวน หกร้อย บาท และจะได้รับเงินภายในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดังนั้นเพื่อให้กลุ่มผู้สูงอายุดังกล่าว ได้รับเงินตามโครงการสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ขอให้ไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ หก กันยายนนี้ หากผูกพร้อมเพย์ไม่ทันภายในวันที่ หก กันยายน ก็จะได้รับเงินในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนผู้สูงอายุคนใดที่ผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับเลขบัตรประชาชนแล้ว ก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ให้รอรับเงินในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้เลย กรณีผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนได้ด้วยตนเอง ให้ผู้ดูแลหรือผู้พิทักษ์หรือญาติพี่น้องลูกหลาน ไปดำเนินการยื่นแบบยินยอมโอนเงิน ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ส่วนผู้สูงอายุคนใดที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ก็หมดสิทธิ์ในการได้รับเงินเพิ่ม หกร้อย บาทในครั้งนี้ จะได้รับเงินเพิ่ม หกร้อย บาทเฉพาะผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีบัตรคนจนแล้วเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ